สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี สี่ร้อยสี่สิบสาม อายุ สี่สิบแปด รอรับเงินชราภาพตอนอายุ ห้าสิบห้า อยากทราบว่าช่วงที่รอผู้ประกันตนเสียชีวิตก่อน แล้วทายาทจะได้อะไรบ้างคะ ทายาทนี่ผมหมายรวมถึงผู้มีสิทธิ์ด้วยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเงินบางประเภทเนี่ยไม่ได้ใช้คำว่าทายาทนะครับ แต่เป็นผู้มีสิทธิ์ แต่ก็อาจจะเป็นคนเดียวกันซ้ำกันกับคนที่เป็นทายาทก็ได้นะครับ จะมีเงินอยู่ทั้งหมด สาม ส่วนครับ ส่วนแรกครับเป็นเงินที่ได้อย่างแน่นอน คนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยได้อย่างแน่นอนก็คือเงินส่วนชราภาพ เนื่องจากว่าผู้ประกันตนเนี่ยไม่เคยรับเงินกรณีชราภาพมาก่อน เพราะว่ายังไม่เกิดสิทธิ์ครับ อายุยังไม่ถึง ห้าสิบห้า แม้ว่าจะออกมาแล้ว เขาก็ยังไม่เคยรับเงินชราภาพ ดังนั้นครับ เงินชราภาพ ตกถึงคนที่มีสิทธิ์ที่อยู่หลังความตายของผู้ประกันตนอย่างแน่นอนครับ เงินตัวที่สองครับ จะได้หรือไม่ได้ต้องมาดูครับว่าความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนานหรือยัง ถ้าสิ้นสุดลงเกินหกเดือนแล้ว ก็จะไม่ได้อะไรแล้วครับ ก็ได้เฉพาะเงินที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่ก็คือเงินส่วนชราภาพ แต่ถ้าหากว่าความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงยังไม่เกินหกเดือนครับ แล้วเสียชีวิต เงินที่ได้อย่างแน่นอนตามมาคือค่าทำศพครับ จากนั้นครับไปดูเงินตัวที่สามครับ ก็คือเงินสงเคราะห์การตาย คือนอกจากจะดูว่าความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงเกินหกเดือนหรือยัง ต้องดูลงไปอีกครับว่าส่งเงินสมทบมาทั้งหมดเนี่ยรวมแล้วถึง สามสิบหก เดือนหรือยัง ถ้าไม่ถึง สามสิบหก เดือน ก็จะไม่ได้เงินสงเคราะห์การตายครับ ก็จะได้เฉพาะเงินค่าทำศพนะครับสำหรับกรณีตาย แล้วก็เงินที่ผมบอกว่าได้อย่างแน่นอนก็คือเงินส่วนชราภาพนะครับ แต่ถ้าหากว่าออกมายังไม่เกินหกเดือนแล้วเสียชีวิต แล้วก็มีการนำส่งมาทั้งหมดเนี่ย สามสิบหก เดือนขึ้นไป ได้เงินสงเคราะห์การตายอย่างแน่นอนครับ และถ้าหากว่าส่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือนขึ้นไป ก็จะได้อัตราที่สูงขึ้นไปอีกครับ ดังนั้นครับสรุปครับเงินที่ได้อย่างแน่นอน คือเงินส่วนชราภาพครับ เงินที่อาจจะได้หรือไม่ได้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราออกมานานหรือยัง นั่นคือเงินค่าทำศพครับ ออกมายังไม่เกินหกเดือนได้ครับ ถ้าเกินหกเดือนไม่ได้ แล้วก็เงินตัวสุดท้ายครับ ออกมาแล้วต้องไม่เกินหกเดือน แล้วก็ต้องมีการนำส่งเงินสมทบมาทั้งหมด สามสิบหก เดือน นั่นคือเงินสงเคราะห์การตายครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับ ใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถาม แล้วพบกันใน อี พี ถัดไปครับ สวัสดีครับ